สวัสดีจ้า ตอนนี้สื่ออินโดนีเซียกำลังฮือฮาสุดๆ เลยค่ะ เพราะมีรายงานตรงกันว่าภาพยนตร์ระดับนานาชาติเรื่องไทโกกำลังถ่ายทำอยู่ที่อินโดนีเซีย และที่ทำให้ข่าวนี้ไวรัลแตกก็คือหนึ่งในนักแสดงนำคือน้องลิซ่าของเรานี่แหละค่ะ แอดบอกเลยว่าแค่ชื่อลิซ่าโผล่ในเครดิตข่าวก็ไม่ธรรมดาแล้ว สื่ออินโดยังวิเคราะห์ต่อว่า สถานที่ถ่ายทำที่น้องลิซ่าไปถ่าย มีแนวโน้มจะกลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่ คนแห่มาตามรอยแน่นอน อันนี้ไม่ใช่พูดเองนะคะ นี่คือลิซ่า power ของแท้ ไปที่ไหนทิ้งพลังงานไว้ที่นั่นจริง ๆ และล่าสุดค่ะ น้องลิซ่าเดินทางถึงเมืองตังเกรังเรียบร้อยแล้ว มีการประกาศปิดถนน KS Tubun ประตู 10 ชั่วคราว เพื่อถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Extraction Tygo
Penyanyi Lisa BLACKPINK dan aktor Ma Dong Seok.
สำนักข่าวการุดาทีวีอินโดนีเซียรายงานเลยว่า ตอนนี้ชาวเมืองตังเกรัง ลือกันทั้งเมืองว่าถนนเส้นนี้กำลังจะกลายเป็นตำนานให้กับการแสดงของลิซ่าในหนังเรื่องล่าสุด บอกเลยวันที่ 30 ถึง 31 มกราคม 2569 การจราจรอาจติดขัดแน่นอน ต้องเลี่ยงเส้นทาง แต่คนท้องถิ่นกลับมองว่านี่คือหน้าประวัติศาสตร์ของเมือง เพราะได้รับเลือกเป็นโลเคชั่นถ่ายหนังระดับโลก แถมยังมีข่าวแว่วๆว่า ทีมงานจะย้ายไปถ่ายต่อที่เมืองเก่าจาการ์ตาด้วย แอดถามตรงๆ แฟนๆ พร้อมหรือยังกับการแย่งจุดถ่ายทำเพื่อได้เห็นไอดอลใกล้ๆ แบบนี้ แล้วถ้ามองภาพรวมจะเห็นเลยว่าน้องลิซ่าคิวแน่นมากจริง ๆ นะคะ เพิ่งเสร็จงาน Amazing Thailand Ambassador Exclusive Night ที่วัดอรุณราชวรารามไปหมาดๆ วันนี้โผล่ที่อินโดนีเซียแล้ว พูดตรงๆ แบบไม่อวยเกินเลย อินโดนีเซียได้โปรโมทการท่องเที่ยวไปเต็มๆ แบบไม่ต้องซื้อโฆษณาเพิ่มด้วยซ้ำ แต่พอพูดถึง Amazing Thailand แอดขอพักข่าวหนังแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะอดขำกับอีกข่าวที่เพิ่งอ่านไปไม่ได้จริง ๆ มีข่าวว่าเขมรน้อยใจ จุดๆๆ ประกาศแบนลิซ่าทั้งประเทศ เพราะลิซ่าโปรโมทให้แต่ประเทศไทย ประกาศขั้นสูงสุดว่าจะเลิกติดตาม จะแบนลิซ่าตลอดชีวิต และห้ามลิซ่ามาเหยียบแผ่นดินเขมรเด็ดขาด โอ้ย หัวแอดจะปวด เขมรรู้ไหมคะว่าการเชิญน้องลิซ่าแต่ละครั้งจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ แล้วยังมีหน้ามาบอกว่าทั้งๆที่ลิซ่าเป็นคนเขมร มีเลือดเนื้อเชื้อไขคนเขมรแท้ๆ แต่ไม่ช่วยเขมรโปรโมทอะไรเลย โอ้ย หัวจะปวด ลิซ่าเป็นคนไทยแท้ๆจ้า แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ แอดอยากจะฝากไปให้ถึงคนเขมรสักหน่อย คือเลิกคิดได้แล้วนะว่า คนบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์เป็นคนเขมร ถามคนบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์เขาหรือยัง แอดว่าเขาคงไม่ชอบแน่ๆ เป็นคนไทยอยู่ดีๆ ก็ถูกลดเกรดเป็นเขมร และอีกอย่างคนเขมรที่ไหนจะมีความสามารถขนาดนี้ แต่ถึงยังไงแอดขอพูดด้วยเหตุผลตามนี้เลยแล้วกันนะคะ 1. ลิซ่าเป็นคนไทยชัดเจน เกิดโตใช้ชีวิตมีบัตรประชาชนไทย และสร้างชื่อจากประเทศไทย 2. การเป็น global artist ไม่ได้มีหน้าที่ต้องโปรโมททุกประเทศตามความคาดหวังของใคร และ 3. ความสำเร็จระดับนี้ไม่ได้เกิดจากสัญชาติ แต่เกิดจากความสามารถ วินัย และการทำงานหนักล้วนๆ วันนี้น้องลิซ่าไม่ได้แค่ถ่ายหนัง แต่น้องกำลังสร้างปรากฏการณ์จากเวทีคอนเสิร์ตมาถึงงานทูตการท่องเที่ยว และกองถ่ายภาพยนตร์ระดับโลก ไม่ว่าจะก้าวไปที่ไหน ชื่อลิซ่าก็กลายเป็นพลังทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจเสมอ และแอดเชื่อว่าเรื่องไทโกนี่แหละ จะเป็นอีกหมุดหมายสำคัญที่ทำให้โลกเห็น นักแสดงลิซ่าอย่างจริงจัง เมาท์มอยวันนี้แอดขอสรุปสั้นๆเลยค่ะลิซ่าพาวเวอร์ยังแรงไม่แผ่ว และแรงขึ้นทุกประเทศที่น้องไปเหยียบจริงๆ